สวัสดีครับ อยู่กับ Channel OTAKUULTA นะครับ วันนี้เราจะกลับมารีวิว Action Figure กันอีกครั้งในรอบหลายปีนะครับ และเราก็อยู่กับ Marvel Infinite Series Ares นั่นเองนะครับ Ares ก็คือเทพเจ้าแห่งสงครามนะครับ จากตำนานเทพกรีกโรมันที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีสำหรับคนที่เคยอ่านเรื่องพวกนี้มานะครับ แล้วก็ เขาค่อนข้างที่จะมีบทบาทสำคัญใน Marvel Comics นะครับ จะเรียกว่าสำคัญมากไหมก็คงไม่มากเท่ากับ Hercules ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาที่มีบทบาทหลักๆเลย แต่ว่า Ares ก็เหมือนจะเป็นตัวละครระดับรองลงมานะฮะที่ เป็นตัวประกอบในหลายๆอีเวนต์โดยเฉพาะในยุค 2000 เป็นต้นมานะครับ เขาก็จะมีบทบาทตั้งแต่ใน Civil War ที่จะอยู่กับฝั่งของ Iron Man นะครับ แล้วก็ ช่วง The Mighty Avengers เขาก็จะเป็นสมาชิกของทีมด้วย แล้วก็ อยู่กับ Dark Avengers ของ Norman Osborn นะครับ มีบทบาทในช่วง Secret Invasion มีบทบาทในช่วง Siege มีบทบาทใน ช่วง Chaos War แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ละ แต่ว่า หลายหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับ ภาพที่ Ares เนี่ยถูก Sentry ฉีก ตายครับใน Event Siege ซึ่ง ผมไม่แน่ใจนะว่ามันควรจะอ่านว่า Siege หรือเปล่านะฮะ ก็ น่าจะเป็นความทรงจำสุดท้ายสำหรับ Ares ในสายตาของใครหลายๆคนที่อ่าน Marvel Comics นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่าเพิ่มเติมจากตรงนั้นอีกนิดนึง เพราะว่าผมเองก็เคยคิดว่า Ares เนี่ยตายไปแล้วในตอนนั้น แต่เขาก็ยังมีบทบาทอยู่จากการที่ผมไปนั่ง research มาแล้วก็ Ares เคยกลับมาอีกครั้งนะครับใน อีเวนต์ Chaos War ซึ่งเขาก็คืออย่างที่เรารู้ๆกันก็คือเทพกรีกเนี่ยมันไม่มีวันตายแบบตายหายไปเลยนะ ก็คือถึงตายคุณก็จะไปอยู่ในนรกไปอยู่กับ เฮดิสซึ่งก็เป็นอาของเขา แล้วเขาก็โดนดึงกลับมาใน Chaos War เพื่อมาสู้กับ Chaos King แล้วก็ แพ้แล้วก็ตายไปอีกรอบหนึ่งคราวนี้เขาก็จะตายไปอยู่ที่เอลิเซียมที่เป็นเหมือน สวงสวรรค์ของตำนานกรีกนะฮะ แล้วก็ เหมือนจะหายไปนาน แต่ว่าช่วงประมาณน่าจะ 2015 หรือ 2016 จำไม่ได้นะครับ มีอีเวนท์ที่ชื่อว่า Contest of Champions ซึ่งเป็น เรื่องของ Collector กับGrandmaster ที่เหมือนแบบ เป็นพวกผู้อาวุโสในจักรวาลใช่ไหมเราน่าจะคุ้นเคยเรื่อง Collector กับ Grandmaster ใน MCU กันดี ซึ่ง Collector Grandmaster เนี่ยก็จะเหมือนแบบไปดึง พวกนักรบดึงพวกตัวละครจากแต่ละจักรวาล บางคนก็ตายไปแล้ว ดึงกลับมาเพื่อมาสู้กันมาเหมือนเป็นเกมแข่งขันกันสู้กันเพื่อชิงไอ item เรียกว่า ISO 8 อะไรสักอย่าง ซึ่งโอเคผมก็ไม่แน่ใจตรงนั้นมากเท่าไหร่ แต่ว่าเอาเป็นว่า Ares เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ ถูก Collector ดึงกลับมาอีกครั้ง คือดึงกลับมาจากเอลิเซียม ดึงกลับมาจากสวรรค์นี่แหละ เอากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาสู้ แล้วก็สุดท้ายก็เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นบาบาแล้วเขาก็กลับมาอยู่บนโลกอีกครั้ง อยู่กับทีมที่ชื่อว่า Champions of Europe นะครับ ก็เป็นเหมือนทีมซูเปอร์ฮีโร่ที่ปฏิบัติการอยู่ในทวีปยุโรปนั่นเอง ก็อย่างที่เห็นในภาพนี้นะฮะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย Ares ก็มีบทบาทใน War of the Realms นะฮะ ก็จะเป็นเหมือนบทบาทเสริมของเขาในหัวเรื่องJourney into Mystery แล้วก็ ล่าสุดก็จะไปอยู่ใน comic ที่ชื่อว่า Sword Master นะครับที่จะเกี่ยวกับฮีโร่ที่ชื่อว่า Sword Master แล้วก็จะมีแบบมีชางชีมี Doctor Strange อยู่ในนั้นด้วย ซึ่งเขาก็จะเป็น เหมือนบทเสริมที่แบบว่าเด่นในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ถึงกับแบบเป็นตัวหลักเป็นพระเอกของเรื่องอะไรอย่างนั้นนะ ก็สถานะปัจจุบันของเขาเนี่ยก็จะเหมือนเป็นแบบ เป็น anti-hero คือไม่ได้เป็นตัวดีจ๋าไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ไม่ได้เป็นอเวนเจอร์สแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวร้ายเหมือนตอนอยู่กับนอร์แมนออสบอร์นแล้วนะ ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าก่อนเขาตายก่อนเขาโดนเซนทรีฆ่าตายเนี่ยแอริสก็กลับมาเป็น เหมือนแบบกลับมารู้อีกครั้งว่าโอ้ฉันทำผิดนะ แล้วก็เลยไปสู้กับนอร์แมนแล้วก็โดนเซนทรีฆ่าตาย ก็น่าจะเป็น character ของเขาแหละที่จะแบบเป็นกึ่งดีกึ่งร้ายอยู่ตลอดนะครับ โอเค ก่อนจะเข้าสู่ตัว Action Figure โอเค เราปูบทกันนานมากเลย คือต้องบอกกันว่าคำว่า Ares เนี่ยเป็นหนึ่งในคำที่สร้างปัญหามาก เพราะว่าเราเห็นชื่อของเขาเนี่ย Ares เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันควรจะอ่านว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราอ่านถ้าใครหลายคนเคยอ่านพวกหนังสือเทพกรีกใช่ไหมครับมันจะแบบ มีการสะกดชื่อของตัวละครในนั้นเนี่ย ต่างกันมากมายแบบอย่างตัวเนี้ยก็จะมี Ares แบบ O L E S Ares ใช่ไหมแล้วก็จะมี Ares มี Ares มี Ares มีคือแบบมัน แต่ละเล่มเนี่ยสะกดไม่เหมือนกันเลย ผมก็เลยสงสัยมากว่ามันควรอ่านว่าอะไร แล้วก็เลยไปนั่ง search ภาษาอังกฤษมาว่าแบบARES pronunciation อะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปแบบกดฟังมา ซึ่งสรุปก็คือมันอ่านว่า Ares นั่นเองนะฮะ โอเค มาพูดถึงตัว Action Figure กันบ้างดีกว่าครับ Marvel Infinite Series Ares เนี่ยออกมาในช่วงประมาณปี 2014-2015 นะครับ ก็จะเป็นตัวละครหนึ่งที่Hasbro เนี่ยไม่เคย เรียกว่าไม่เคยทำมาก่อน ไม่เคยทำ Ares ออกมาก่อนในไซส์ 3.75 นิ้ว ส่วนไซส์ 6 นิ้วเนี่ย อย่าง Marvel Legends เนี่ยก็ ทำออกมาหลังจากปีนี้อีก ก็คือออกมาใน wave ของ The Mighty Thor นะครับ ซึ่ง เราก็สามารถซื้อ Ares ในไซส์ 6 นิ้ว อย่างในรูปนี้เพื่อมาเอาชิ้นส่วนประกอบของ The Hulk นะครับมาประกอบเป็น Hulk จากหนังเรื่อง Thor The Dark World ได้Thor Ragnarok นะครับ ก็ จะเป็น Ares ตัวแรกของ Marvel Legends ที่เป็น Hasbro นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปต้องย้อนกลับไปในยุคที่ Toy Biz ยังทำ Marvel Legends อยู่นะ Ares เป็นหนึ่งในตัวละครที่ เป็น Build a Figure ก็คือคุณต้องซื้อตัวละครครบทั้ง wave หนึ่งเนี่ยเพื่อเอาชิ้นส่วนมาประกอบเป็น Ares เพราะฉะนั้นก็จะมี Ares ของ Build a Figure ของ Toy Biz จะมี Ares ของ Marvel Legends ของ Hasbro แล้วก็จะมี Ares ของ Marvel Infinite Series ของ Hasbro เหมือนกันในไซส์ 3.75 นิ้วตัวนี้นะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดของฟิกเกอร์กันก่อนดีกว่านะครับ หน้าของ Ares เนี่ยก็ จะค่อนข้างเป็นหน้าที่ดุ เป็นหน้าดุหน้าเหมือนกันใน comic เลยก็คือเขาเป็นคนหน้าดุตลอดเวลานะครับ แล้วก็ ตาเนี่ยบางครั้งก็จะเห็นลูกตาดำบางครั้งก็จะตาขาวซึ่งฟิกเกอร์ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นตาตอนเป็นตาสีขาวนะครับ ก็เสริม look ดุๆของเขา แล้วก็ จะไม่ต้องห่วงเรื่องทรงผม เพราะว่าเขามาพร้อมกับหมวกที่เหมือนเป็นหมวกนักรบกรีกโบราณอยู่แล้วนะครับ มีแบบมี mohawk ปลอมๆ มีผมข้างหลังอะไรอย่างนี้ก็ คือใน comic เนี่ยแอริสก็จะมีทั้งทรง skinhead ทั้งผมสั้นแล้วก็ทั้ง mohawk นะครับ แต่อันนี้ก็เป็น figure อยู่แล้วเขาก็แบบไม่ต้องแคร์เรื่องนี้อยู่แล้ว มาในชุดสีดำก็เรียกว่าเป็นชุดตัวเก่งเขาเพราะว่าแอริสเนี่ยส่วนใหญ่ใน comic ก็จะใส่อยู่ชุดนี้ชุดเดียวนี่แหละเป็นชุดหลักก็คือเหมือนเป็น เสื้อเกราะสีดำ ข้างในก็ไม่ได้ใส่ชุดอะไรมาก แล้วก็จะช่วงตัวจะมี เหมือนเป็นชุดแบบชุดนักรบโบราณนะ ถ้าเราเคยเห็นในหนังกันก็จะแบบเหมือนเป็น อธิบายไม่ถูกเป็นเชือกเป็นผ้าสีน้ำตาลพันไว้ข้างใน กางเกงก็จะขายาวเป็นชุดอะไรมีเกราะที่เข่าลงมาถึงขานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องชื่นชมตัวการ paint ของตัวนี้ที่แบบทำออกมาได้แบบว่า มีรายละเอียดดีมีรายละเอียดความแบบความเป็นชุดเกราะ มีความเลอะเทอะมีรอยมีอะไรดี ทั้งตรงเข่าที่ขานะ ตรงข้างหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่สีดำเรียบๆ ก็ถือว่าน่าประทับใจนะ น่าชื่นชมมาก ผมชอบมาก อาจจะมีสีเลอะตรงนี้นิดนึง ตรงคอนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จุดที่ต้องติก็คือตรงเกราะที่แขนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูว่าปกติแล้วเนี่ยแอริสแขนเขาจะไม่โล่งเขาแขนมันจะไม่แบบไม่โป๊แบบนี้นะก็จะมีแบบมีพันขึ้นมาถึงข้อศอกด้านซ้าย Marvel Legends จะเก็บรายละเอียดตรงนี้ดี ตรงด้านขวาก็จะเหมือนกันคือมันจะไม่ใช่แค่แบบไม่ใช่แค่สายรัดข้อมือสีดำอันเดียวอ่ะมันจะแบบมีเยอะกว่านี้ แน่นอนนะคุณเป็นนักรบใส่ชุดเกราะนักรบเนี่ยมันไม่มีทางที่จะแขนโล่งโจ้งอย่างนี้แน่นอน ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าติว่าทำไม Hasbro ถึงไม่ใส่รายละเอียดตรงนี้ในไซส์ 3.75 นิ้วมานะครับ นอกนั้นก็โอเค นอกนั้นคือถือว่าดีหมดเลย เรามาถึงจุดขยับกันบ้างดีกว่า จุดหนึ่งที่น่าชื่นชมมากๆสำหรับฟิกเกอร์ตัวนี้ก็คือเขามีจุดขยับค่อนข้างเยอะนะ หัวนี่เป็น ball joint ขึ้นลงได้เยอะมากเนี่ยลงแบบมองลงมาคางชิด หน้าอกได้เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นความจริงมันคือขึ้นได้มากกว่านี้นะ แต่ว่ามันติดข้างหลัง แต่ว่าข้างในเนี่ยจะเหมือนกับว่าเขาไม่ได้paint เป็นสีแบบสีเนื้อมาเต็มที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเอาหัวเงยขึ้นมากก็จะเห็นว่าคอแม่งดำๆมันไม่สวยก็เลยต้องปิดลงมานิดนึง จุดขยับที่แขนก็คือดีงามตามมาตรฐานนะครับ เป็น ball joint ขึ้นได้เกือบสุดเลย แล้วก็ ตรง bicep ตรง tricep เนี่ยก็จะหมุนได้ศอกเข้าออกปกติศอกหมุนไม่ได้ โอเค ถือว่าดีนะครับ ตรงช่วงมือก็หมุนได้แล้วก็งอได้อ่ะอันนี้ผมชอบมากเวลามืองอได้รู้สึกว่ามันมีความสมจริงในด้านของการขยับดีนะฮะ ช่วงตัวครับก็ความจริงมันควรจะเอียงได้ แต่ว่ามันเป็นฟิกเกอร์ที่ตัวค่อนข้างใหญ่ก็เลยเอียงไม่ได้ก็หมุนได้นะฮะแล้วก็ ตรงช่วงเข็มขัดก็จะหมุนไม่ได้ ขานะครับก็หมุน อย่าหมุนเยอะเกินไปเดี๋ยวมันหลุดได้เหมือนกัน ก็จะเห็นได้ว่ามันแบบ มันไม่ใช่ball joint แบบติดตัวมานะ มันจะเป็นแบบว่ามันสวมเข้าไป เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึง แล้วก็ ต้นขาหมุนได้นะครับ เข่าเป็น double joint ดีงามตามมาตรฐานนะครับ ก็จะมีไอ้ตรงเกราะที่เข่าเนี่ยมันเป็นตัวยึดตรงนี้ไว้ ก็ถือว่าดีนะ ดีดีมากเลย เท้าขึ้นลงบิดได้นี่คือข้อดี คือฟิกเกอร์ที่ดีสำหรับผมนะก็คือเท้าต้องบิดได้ เพราะว่าเราจะใช้ในการ pose ท่าแบบเนี้ยอ้าขาเงี้ยเราต้องบิดเท้าเพื่อให้มันยืนแบบสมจริงได้ นี่ โอเค มาดูที่มือกันบ้างดีกว่า นี่คือจุดหนึ่งที่ ไม่รู้ว่าจะติหรือจะชมดีก็คือมือเนี่ยเป็นมือสำหรับถืออาวุธโดยเฉพาะ คือมือสองข้างจะเปิดแบบนี้เลยนะ มือขวาจะเปิดน้อยกว่ามือซ้าย เพราะฉะนั้นมือขวาเนี่ยจะสามารถถือได้แค่ดาบอย่างเดียว จะยัดเข้ายากนิดนึง แต่ว่าโอเค สุดท้ายมันก็ยัดได้ แต่ว่า ก็ยังหลวมอยู่ดี คือจะเห็นได้ว่ามันหลวม แบบเรา วางประมาณเนี้ย เห็นไหม ทำไมรอบนี้มันเห็นไหมมันจะหลวม มันจะไหลได้ เพราะฉะนั้นเวลาถือดาบก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงว่าคุณต้องถือขึ้นนะ หรือไม่ก็คุณก็ต้องงอระดับหนึ่งนะ ไม่งั้นมันจะหลวมแล้วมันจะหล่น มือซ้ายทำมาสำหรับถือขวานเท่านั้นเลย คือถือดาบได้ แต่มันจะยิ่งหลวม แล้วก็มือขวาเนี่ยถือขวานไม่ได้ ถ้าจะเอามือขวาถือขวานคุณต้องง้าออกมา ซึ่งมันก็ไม่ดี เพราะว่ามันจะทำให้พลาสติกมันหลวมได้ ก็คือค่อนข้าง fix มาเลยว่ามือสองข้างจะถือ อะไรประมาณนี้นะครับ ขวานกับดาบเนี่ยทำมาค่อนข้างดีนะ ขวานผมชอบสวยดี แล้วก็ดาบเนี่ยมีความแบบมีบิ่น มีรอย มีอะไรต่างๆ ดูเหมือนแบบผ่านสมรภูมิมา ซึ่งดาบเนี่ยก็จะคล้ายกับ ดาบของ The Hulk ที่เป็นเวอร์ชัน World War Hulk นะฮะ ก็ ผมจะขึ้นรูปมาเปรียบเทียบดูแล้วกันว่ามันเหมือนกันขนาดไหน อาจจะไม่เหมือนก็ได้ผมจำไม่ได้แหละ แต่ว่าก็เห็นแล้วมันรู้สึกคุ้นๆนะเนี่ยเจอปัญหาแล้ว ปัญหาเนี่ยที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ บางทีถือแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เราต้องแบบคอยจัดอยู่ตลอดนะครับ โอเค นี่ก็คือ บางครั้งเข่ามันก็อ่อนไป ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นเฉพาะตัวแหละครับ เหมือนข้างบนมันหนักด้วยแหละ มันทำให้ถ่วงน้ำหนัก โอเคยืนได้แล้วพี่ ชิบหายแล้ว โอเค มันเริ่มจะมีปัญหาแล้ว คือเป็นต้องบอกว่า Ares เนี่ยเป็นฟิกเกอร์ตัวหนึ่งที่ตั้งแต่ผมซื้อมาเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ออกมาทำอะไรเลย คือรู้สึกว่ามันเท่มากจน เราแค่ตั้งมันไว้เฉยๆในตู้อะแล้วก็ เดินผ่านแล้วก็มองแล้วโอ้แม่งเท่จังวะดีใจว่ะที่ซื้อมาแค่นี้ผมไม่ค่อยเอามาขยับอะไรมาก เป็นหนึ่งในฟิกเกอร์ที่ผมยังเก็บกล่องไว้นะครับ ตายละบังเอาขยับออกไปก่อนนะฮะ ไปยืนตรงนู้นก่อน นี่คือกล่องของ Marvel Infinite Series Ares ก็จะเป็น กล่องปกติแหละ กล่องปกติตามมาตรฐานไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้มีแถม แถมแบบแถมการ์ดแถมอะไรมา ก็คือมีแค่ตัวฟิกเกอร์ มี accessory แล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็นรูป Ares ก็จะเหมือนกับตัวนี้เลยเหมือนแบบไม่ต่างอะไรกันเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นข้อดี นี่คือประวัติของเขาย่อๆที่ Hasbro ทำมาให้นะครับว่าโอ้เป็น สุดยอดนักรบชาวโอลิมเปียนเป็นเทพแห่งสงครามตอนนี้สู้อยู่กับ Avengers ซึ่ง ไอตัวเนี้ยเนี่ยกล่องมันทำออกมาปี 2014 ช่วงนั้นเนี่ย Ares ก็ มันก็ไม่ได้อยู่กับ Avengers แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงบอกประวัติอย่างนี้ ก็ไม่เข้าใจจริงๆคือจะบอกว่า ตายไปแล้วก็ได้บอกว่าเคยอยู่ Dark Avengers ก็ได้แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาบอกอย่างนี้ นี่คือตัวอื่นใน wave นะครับก็จะมี Deadlock มี Ant-Man มี Cyclops มี Valkyrie แล้วก็มี Omega Red ซึ่งผมก็มี2ตัวนี้แล้วนะครับ ก็เอาไว้อาจจะรีวิวแต่ว่ามันก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรว่าตัวละครมันแบบ มันเปล่าๆเลยมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยนะ โอเคนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็เป็นตัวที่ผมซื้อจาก eBay ตอนช่วงที่ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกานะครับคือไม่เคยไปเดินห้างแล้วเจอตัวนี้หรอกเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันอาจจะหายากในระดับหนึ่งตอนนั้นก็เลยสั่งจาก eBay มาในราคาที่ค่อนข้างถูกนะก็ประมาณ8หรือ9 US ดอลลาร์ในช่วงปีนั้นนะครับก็ 300-400 กว่าบาทประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็โดยสรุปผมมองว่าตัวนี้สำหรับผมเนี่ยผมให้ประมาณ 8.5 เต็ม 10 คือข้อที่อยากจะติมากๆก็อย่างที่บอกเลยคือรายละเอียดที่แขนเนี่ยที่เขา แบบ โล่งโจ้งเกินไปอ่ะมันแขนมันโป๊เกินไปอ่ะผมว่ามันทำได้ดีกว่านี้มันสามารถทำได้ดีกว่านี้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่น่าติมากๆอีกส่วนก็ คือ accessory 2 ชิ้นเนี่ยมันก็น่าประทับใจนะแต่ว่า character ของ Ares ใน comic เนี่ยคือเขาเป็นคนที่ใช้อาวุธทุกชนิด เขาเป็นด้วยความเป็นเทพแห่งสงครามด้วยแล้วแบบมันก็ปรับตามยุคสมัยใช่ไหมเขาก็จะไม่ได้ใช้แค่ขวานไม่ได้ใช้แค่ดาบ ก็จะมีใช้หอกใช้โล่ใช้ปืนบ่อยมากๆใน comic เนี่ย Ares ถือปืนยิงบ่อยมากๆเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะถ้ามันสมมุติมันให้ขวานกับปืนมามันก็น่าจะเท่อีกแบบนึงเท่กว่าขวานกับดาบหรือเปล่าก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมก็รู้สึกว่า ถ้าได้ปืนมาสักกระบอกมันน่าจะเท่กว่านี้ โอเคก็ สำหรับข้อสรุปของตัวนี้ผมมองว่า ตอนนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่ตัวที่หาง่ายละหมายถึงแบบหาตามห้างเนี่ยอาจจะหาไม่ได้เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นเขาวางขาย 3.75 นิ้วละถึงช่วงที่วางขายก็แทบไม่เห็น Ares เลย คือถ้าใครแบบสนใจจริงๆก็ต้องลองหาจากออนไลน์ดูนะครับหาจาก Shopee หาจาก Lazada หาจาก พวกกลุ่มซื้อขายฟิกเกอร์ทั่วไป ใน Facebook ใน Marketplace อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบ Ares และอยากจะได้ตัวที่สวยไปเลยก็น่าจะซื้อเป็น Marvel Legends ไปเลยเพราะว่ารายละเอียดจะดีกว่านะฮะก็จะดีกว่าตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็คือเท่ในระดับหนึ่งคือผมก็รู้สึกว่ามันเป็น 3.75 นิ้วที่เท่ที่สุดตัวนึงที่ผมมีเหมือนกันก็ค่อนข้างประทับใจที่เลือกซื้อตัวนี้มาครับก็ ขอบคุณทุกคนที่กลับมารับชมคลิปนี้กันนะครับก็ช่วงนี้ก็แทบไม่ได้ทำรีวิวฟิกเกอร์เลยก็กลับมาทำเพราะว่า ช่วงนี้ว่างว่างมากจริงๆก็คือเหมือนช่วงแบบรอหางานทำอยู่นะครับ แล้วก็ ล่าสุดก็เหมือนแบบ ติดโควิดนะครับ ก็เลยแบบเป็นช่วง home isolation รักษาตัวที่บ้านอยู่ในห้องเดียวไปไหนไม่ได้ก็กลับมาทำคลิปกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตอนถ่ายคลิปนี่คือแบบอาการปกติละหายละ ก็เลย พูดอะไรได้ตามปกติ ถ้าช่วงก่อนหน้านี้ก็จะแบบเจ็บคอจนพูดไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เลย ไม่ได้รีวิวคลิปอื่นออกมานะครับ ก็ เอาเป็นว่าขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครยังจำกันได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะครับ ให้ มันกระจายไปเป็นวงกว้างอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตามไปไลค์เพจThailand Action Figure Review กันได้ ส่วนใครที่ ชอบสนใจฟุตบอลผมจะขอฝากอีกเพจหนึ่งชื่อโม้ไปเรื่อยครับเป็นเพจฟุตบอลที่ผมก็ทำกับเพื่อนๆอยู่ตอนนี้ก็ฝากทั้งสองเพจเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะฝากไปตามกันได้นะครับ ก็จะอัปเพจฟุตบอลบ่อยกว่าหน่อยนะฮะไม่หน่อยบ่อยกว่าเยอะเลยเพราะว่าจะชอบทำเป็นหลักมากกว่านะครับ ก็ ขอบคุณที่กลับมารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ